นะ อันเนี้ยวันเนี้ยผ่าเครื่องนะครับรถรู้สึกว่าไม่มีกำลังแล้วก็วูบวาบตอนเช้านะเครื่องเย็นวูบวาบตอนเครื่องเย็นก็ รื้อทั้งสองข้างนะครับชุดคลัตช์ด้วยนะชุดคลัตช์ก็รื้อดูกำลังแล้วก็ชุดฝั่งนี้ดู ตัวไอ้ดันโซ่ราวลิ้นนะครับแล้วก็ดูหมดเลยนะตัวไหนไม่ดีเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผม ตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้เป็นเวฟ 110i ตัวแรกๆนะครับมา เนี่ยวันนี้นะครับผมก็ประกอบคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือ เวฟ 110i คันนี้นะครับก็มาทำเครื่องนะครับ ตอนมาเนี่ยรถจะ มีเสียงดังนะครับท่อแตกนะครับท่อแตกท่อขาดเนี่ย แล้วก็ไอ ชุดเครื่องเนี่ยก็จะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไม่มีกำลังนะครับ แล้วก็วิ่งมันสะดุดสะดุดนะครับผมสะดุดแปลว่า ตอนเครื่องเย็นนะวิ่งไม่ได้เลยนะครับผมสะดุดสะดุดอันนี้ผมก็ทำการ บดวาล์วใหม่ทำชุดวาล์วใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกสูบแหวน ใหม่นะ ชุดคันนี้นะ นี่แล้วก็ท่อที่มันแตกแล้วมันก็ไม่แตกแล้วนะมันเงียบนิ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลย นี่เข้าเกียร์ว่าง ครับคันนี้สตาร์ทมือนะครับ เห็นไหม เห็นไหมเวฟผมก็ซ่อมนะครับเวฟ ไอ้พวกมีเกียร์นะครับซ่อมนะครับแล้วก็พวก ออโต้เนี่ยผมก็ซ่อมนะ ในบ้านนะก็จะมีอยู่นี่แหละกำลังปั้นอยู่คันนั้นเป็นคลิก110นะครับคาบูนะกล่องมันเสียนะครับซื้อกล่องมาเปลี่ยนใหม่นะ นี่ก็เป็นคลิก125นะครับก็ทำดิสเบรคหลังนะ อันนี้เนี่ยในความนิ่งความเงียบนะ ก็ตัว MAP sensor เสียด้วยนะของพี่เขาเนี่ยมันเสีย นะครับแล้วก็ เปลี่ยนชุด คลัตช์นะครับเปลี่ยนชุดคลัตช์ย้ำชุดคลัตช์ใหม่ให้มันแน่นนะครับผม เนี่ยเงียบกริบเลยแน่นอนไม่มีเสียง กึกกักกึกกักตรงนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าไอ้ มันแน่นแล้วนะ แล้วก็ คันเร่งนี่ติดมือ นะครับผมนี่เจ้าของรถเขามาลองขับดูแล้วนะว่า ขับดีกว่าเดิมเยอะนะเขาบอก ขับดีกว่าเดิมเยอะแต่ว่าเหลือตัวนี้มัน อันนี้มันแตกนะผมขันแค่เบาๆไว้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาเปลี่ยนเองนะ แล้วก็คอท่อเนี่ยมันจะแตกอยู่ด้านนู้นนะครับ ไอ้ตัวนี้มันเป็นคอท่อรุ่นแรกๆอ่ะนะ จะพับไปตรงใต้ขาตั้งนะแล้วก็มันขาดตรงคออ่ะนะผมก็ทำการ เชื่อมนะครับเชื่อมให้นะเชื่อมเองนี่แหละนะครับเชื่อมเหล็ก แน่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่รั่วแล้วนะตรงนี้ก็หวานนะครับตรงเสื้อสูบนี่หวาน นี่เสื้อสูบนี่ก็ไปคว้านมาใหม่แล้วก็ ทำชุด วาล์วใหม่นะครับ แล้วก็ตัวดันไอ้ลูกกิ้งนะลูกกิ้งดันโซ่ฝั่งนี้นะ ลูกกิ้งเนี่ยลูกกิ้งตัวดันโซ่ก็เปลี่ยนใหม่นะเพราะว่าของเก่ามัน แตกหมดแล้วมันเป็นพลาสติกนะ เงียบๆเลย นะใครมีปัญหาเรื่องใดเกี่ยวกับพวกรถเกียร์หรือว่ารถออโต้ พวก Honda นะแวะมาผมได้นะครับผมรับทำอยู่แล้วนะครับ ของ Honda นะค่อนข้างคือทำไมถึงทำแต่ Honda นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ Honda มันหาอะไรง่ายนะครับหาอะไรง่ายแล้วก็มัน อะไรราคามันไม่แพงแล้วก็มันหาที่ไหนก็มีเลยนะพวก Honda เนี่ย แล้วก็ส่วนใหญ่ที่มาหาผมส่วนใหญ่นะมีแต่รถ Honda นะครับมีแต่รถ Honda นั่นแหละมีคลิก PCX แล้วก็ไอเวฟ125เวฟ110อะไรเงี้ยนะ เนี่ยก็ทำให้แบบนี้นะเงียบๆเลย มันอยู่กลางแดดนะ เร่งนะ ท่อเนี่ยไม่มีรั่ว คันเร่งติดมือนะครับนี่นะเพราะว่าชุดคลัตช์เนี่ยเปลี่ยน คลัตช์3ก้อนออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกยาง3ก้อนนะลูกยาง3เม็ดเปลี่ยนออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนชามออโต้เนี่ย JD คลัตช์เนี่ยก็เปลี่ยนออกนะครับผมใส่ของใหม่เข้าไปนะครับเพื่อให้มันมีพลังนะครับ มันจะได้ขึ้นเนินได้หรือว่า มันจะได้แบบว่ามัน เวลาเราขับขี่เนี่ยเราจะใช้รอบเครื่องต่ำๆแต่ว่ามันมีกำลังเยอะมันขึ้นอยู่กับตัว JD คลัตช์ตัวนี้นะเนี่ยก้อนตรงเนี้ย นะ คลัตช์ออโต้เขาเรียกคลัตช์ออโต้นะครับผม อยู่ตัวเดียวนี่แหละนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวยังไงผมขอปั้นตัวนี้ก่อนนะวันนี้ผมมีงานปั้นตัวนี้อยู่นะ นี่ คันนี้ก็ถอดแล้วเรียบร้อยคันนี้เนี่ยกำลังประกอบอยู่นะ อันนี้ให้ทางช่างเขาประกอบอยู่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวมารอดูคันนี้เดี๋ยวผมถ่ายดูอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่ามันจะติดหรือไม่นะครับเพราะว่าไปซื้อกล่องมาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงนะติดหรือเปล่านะครับผม